อุ๊ยอุ๊ยนางเอกดังเปิดใจเลิฟซีนสุดดูดดื่มกับคู่จิ้นฟังแล้วเขิน ละครรตีลวงเดินทางมาจนถึง อี พี สุดท้ายที่กำลังจะออกอากาศในคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้ว ซึ่งนอกจากเรตติ้งจะดีจนช่องสามเป็นปลื้มแล้ว อีกสิ่งที่พิเศษก็คือเคมีของพระนางอย่างเพื่อนคณินและชิปปี้ซีริน ที่แฟนๆส่งเสียงชมว่าเข้ากันเข้ากัน โดยเฉพาะฉากเลิฟซีนที่เล่นได้เนียนจนคนดูจิกหมอนแทบขาด ล่าสุดคู่นี้เขาจูงมือกันไปพูดคุยเปิดใจถึงมิตรภาพการเป็นคู่จิ้นกับรายการตีสิบเดย์แบบน่ารักสุดๆ ซึ่งชิปปี้ยังเผยด้วยว่าหนุ่มเพื่อนคือพระเอกที่ไว้วางใจมากที่สุด และเป็นคนแรกที่ยอมเล่นเลิฟซีนแบบดุเด็ดเผ็ดร้อนด้วย เพราะที่ผ่านมาฉากจูบนั้นชิปปี้จะยอมแค่ให้ปากแตะๆพระเอก แต่กับหนุ่มเพื่อนเจ้าตัวออกปากเลยว่าเราต้องไปให้สุดนะ เรียกว่าฝ่ายหญิงทั้งพูดทั้งแซวสาจนหนุ่มเพื่อนถึงกับอายหน้าแดงไปไม่เป็นเลยทีเดียว